สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 กันยายน 2567 นะครับ สถานการณ์ของ SET จากเมื่อวานนะครับ พุ่งขึ้นไป 40 กว่าจุดนะครับ วันนี้ก็พุ่งขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อสักครู่ก็พุ่งขึ้นไป 22 จุดนะครับ แต่ตอนนี้ลงมาเหลือบวกเพียง 21 จุดนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 1,425.00 จุดนะครับ ซึ่งเกินการคาดหมายนะครับ ซึ่ง ราคาทำไมถึงโดดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็เนื่องจากเมื่อวานก็เป็นการเขาเรียกเฉลิมฉลองที่มี รัฐบาลนะครับของคุณหนูนะครับ ก็เลยคุณหนูก็เลย มี backup หลายๆ สิ่งหลายๆอย่าง บวกผนวกเข้ามานะครับทำการซื้อราคาหุ้นก็พุ่ง เกละกะพุ่งขึ้นอย่าง ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ หลายๆตัวก็บวกขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปดูกันนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจในเช้านี้นะครับ แต่ว่าน้ำมันนะครับหลังจากที่ลดมาหลายวันนะครับของปรากฏว่าเมื่อวานของประเทศไทยก็ลดลงไป 50 สตางค์ซึ่งปกตินี่เขาจะต้องลงไปสักบาท 2 บาทนะครับ แต่ก็ยังคงลงถึง 50 สตางค์ก็ถือว่าดีมากนะครับ ราคายังคง sideway นะครับ ราคายังคงลด แต่ว่าปตทนั้นราคาไม่ลดตามนะครับ กลับกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องทำใจนะครับสิ่งบางสิ่งบางอย่างเราก็เก็งกำไรกันไป แต่ว่ามันก็ผิดทางกันไปได้นะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับ 5 ตัวนะครับที่เป็น most active volume นะครับ ในเช้านี้นะครับ TTB นะครับเป็นตัวแรกนะครับที่มี most active volume เยอะที่สุดตามปกตินะครับ มาที่ 468.26 million นะครับ ราคาบวกขึ้นไปถึง 0.05 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 1.92 บาทนะครับ ไปดูนะครับว่านะครับ3เดือนที่ผ่านมา TTB ยังคงบวกขึ้นมานะครับ 14%เท่ากับ 1 เดือนที่ผ่านมา และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกอยู่ 3.78%นะครับ PE อยู่ที่ 8.97 เท่านะครับ แล้วก็มียิวอยู่ที่ 5.65%มี EPS ที่ 0.11 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.06 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของแท่งเทียนก็คือ พุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ สัญญาณยังคงพุ่งแรงขึ้นไปนะครับสำหรับตัว TTB นะครับ แล้วยังไงต่อล่ะ ก็เก็งกำไรกันต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้น linear regression ที่เส้นราคาขึ้นเกินเส้น linear regression เนี่ยราคาจะต้องย่อตัวลงมานะครับ อนาคตนี่คือเรื่องของอนาคตนะครับ เราก็มองแล้วว่าถ้าเกิดราคานี้ยังคง sideway และยืนเหนือเส้นต่อ เพราะฉะนั้นตัวกรอบ linear regression จะขยายขึ้นมานะครับ จะขยายขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องมองเป็นแบบนี้ เพราะว่าราคาจะต้อง sideway ออกขึ้นไป แล้วก็ มี volume ยังคง sideway เข้ามานะครับMACD ยังคง sideway ขึ้นต่อ RSI คดชน overbought แล้วก็ OBV ก็ยังคง sideway ขึ้นไปยืนยันว่าเป็นขาขึ้นจาก parabolic SAR นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังจะต้อง เขาเรียกเก็งกำไรกันต่อไป คือเอาง่ายๆว่า ถ้าเกิดราคาพุ่งขึ้นไปต่อ เราก็ปล่อยให้เขา run เราก็ take profit ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเขาร่วงลงมานะครับ อย่างที่เป็นตรงนี้ก็คือเขาเป็นไส้เทียนที่มีไส้เทียนอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือเราจะต้องตั้ง cut loss เอาไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อเก็บกำไรไว้ก่อนนะครับ คือการซื้อขายหุ้นมันซื้อได้ง่ายเราก็ขายได้ง่ายนะครับ แต่ขายก็ได้ค่าตงให้กับคนอื่นไป แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ขายเราก็ขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคามันกำลังร่วงลงมาแล้วนะครับ เริ่มมีไส้เทียนยาวด้านบน เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาหลุดกรอบ linear regression นี้นะครับ ต้องตั้ง cut loss ทันทีนะครับ เพื่อเอากำไรไว้อยู่กับตัวเองก่อนนะครับ ท่านก็ต้องตั้ง cut loss ไว้ อย่างตัวนี้อาจจะตั้ง cut loss ไว้ตรงนี้ก็ได้ที่ราคา ต่ำลงมาสักหนึ่งขั้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1.902 เราก็ตั้งราคาไว้ที่ 1.900 แค่นั้นเองนะครับ เพื่อ เขาเรียกเพื่อทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณานะครับว่า จริงๆ แล้ว TTB นี้ก็มีโอกาสที่จะ มี sideway ขึ้นไปที่ 2 บาทนะครับ เป้าของเขานั่นคือ 2 บาทกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านอดทนถือต่อไปราคาก็จะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้จังหวะของเซตนั้นเป็นขาขึ้นนะครับ เราจะไปดูเซตกันหน่อยนะครับว่าเอ๊ะเซตขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราจะทำกำไรยังไง หรือเราจะเก็งกำไรยังไงดีนะครับ เซตเปิดกระโดดขึ้นมา 2 วันนะครับ เห็นไหมครับ 2 วันเลยเมื่อวานนี้เปิดขึ้นมากระโดดขึ้นมา แล้ววันนี้ก็เปิดกระโดดขึ้นมานะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะน่าจะจุดถึงจุดสูงสุดของการกระโดดหนนี้แล้วนะครับ ก็น่าจะสิ้นสุดของการขึ้นที่ขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีหลายตัวที่ขึ้นมาเกิน เขาเรียก เกิน basic หรือว่าเกินราคาปกตินะครับ หรือเกิน โอมัน over ขึ้นไปนะครับ เกิน oversold ขึ้นไปนะครับ แต่ว่านะครับเรายังคงใช้เทคนิคเดิมคือ ถ้าเขาขึ้นไปเราก็ปล่อยเขาขึ้นไป แต่ถ้าเกิดเขาย่อตัวลงมาเราต้องตั้ง cut loss นะครับ ตั้ง cut loss ออกไปนะครับ พอ cut loss ออกไปเสร็จก็อดทนถือแล้วอดรอเวลาให้ราคาย่อลงไปต่ำก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราลองนับดูนะครับว่าเอ๊ะถ้านับเป็น Elliott Wave เนี่ยครบลูกที่ 5 หรือยังนะครับ 1 มา 2 2 มา 3 3 มา 4 4 ไป 5 นี้ น่าจะครบรูปแล้วหรือยังนะครับ อันนี้ 1 2 3 4 แล้วก็จะไปที่ 5 ก็คือจุดสูงสุดนะครับ มันน่าจะเป็นเช่นนี้ใช่ไหมครับ เรานับแบบคร่าวๆแบบยาวๆ เพราะนั้น แน่นอนว่ามันขึ้นไปที่ 5 เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันก็จะเริ่มนับ 1 ใหม่นะครับ นับหนนี้นับ 1 ใหม่นี่จะต้องเป็นขาลงหรือจะเป็นขาขึ้นก็ต้องรอพิจารณาดูอีกทีนะครับ เพราะนั้น อย่าไว้ใจทางนะครับ การเคลื่อนที่ขึ้นลง แต่ว่า ถ้าเกิดว่า ราคาเขาพุ่งพุ่งขึ้นไป เพราะหลาย ๆ คนสร้างสถานการณ์ว่าโอ้เศรษฐกิจดีอย่างงู้นอย่างนี้ ยินดีต้อนรับสมาครมชุดใหม่ทำงานได้ทันที แต่ต้องดูก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดว่า มันดีจริง ๆ แล้ว ราคามันจะต้องพุ่งขึ้นไป เพราะนั้นการเคลื่อนที่ของเซตเนี่ยมันจะต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ เขาจะต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ชี้ชันขึ้นไป ราคาจะไปที่1,500นะครับ ต้องเป็น 1,500 จุดเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,400นะครับ ก็เราต้องลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับตัวเซตนะครับ ราคาของเซตนั่นเองนะครับ ถัดมาตัวที่ 2 ก็คือตัว BTS นะครับ BTS ก็เริ่มออกมาจาก มุมที่เคยสนับสนุน VGI นะครับ ตอนนี้ก็โผล่ตัวออกมานะครับแล้วก็ทำกำไรไป ราคาบวกขึ้นไป 0.32 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 4.80 บาทนะครับ เห็นได้จากนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ 0.41% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกมา 21% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 13%นะครับ PE ไม่มี U ไม่เห็น DPS ไม่เจอ แล้วก็มี EPS เคยติดลบอยู่ที่ 0.03 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ก็ต้องรอดู F45 ของเขานะครับว่าประกาศผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรนะครับ แต่เห็นว่าน่าจะได้กำไรนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เลยจะค่อยๆ ดีดกลับขึ้นไป อาจจะไปชนเส้น2และวันนะครับ ที่ราคา เส้น2และวันก็คือ5บาท57นะครับ ก็คือราคา 5.50 สตางค์นั่นเองนะครับ เพราะว่าราคากำลังค่อยๆ sideway ขึ้นไปตามเซตนะครับ เพราะนั้นก็ทำตามเซตก็คือว่า ถ้าเวลามันขึ้นไปเราก็ปล่อยให้ขึ้นไป แต่ว่าถ้าเขาย่อกลับลงมาต้องตั้ง cut loss แล้วก็ cut ออกไปก่อนทำกำไรในจุดที่ 1 ก่อน แล้วรอดูจังหวะต่อไปค่อยทำกำไรในจุดที่2นะครับ ตอนนี้ราคายังพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ BTS นะครับ volume เข้านะครับ แล้วก็ MACD ชี้ขึ้นเป็นขาขึ้น RSI ขึ้นไปชน overbought OBV sideway up ขึ้นไปนะครับ ยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย Parabolic SAR เพราะฉะนั้นราคายังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ตามแนวโน้มนะครับ หลายท่านบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เซตเป็นอย่างนี้เราทำยังไงดีล่ะ เราจะต้องทำยังไงดีก็สิ่งสำคัญก็คือทุกคนต้องตั้ง cut loss ไว้ในใจนะครับ ถ้าราคาถึงจุดจุดหนึ่งต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ยังไงเสียต้อง cut loss เพื่อทำกำไรเท่านั้นนะครับ ถ้าจังหวะขาขึ้นนะครับ ก็คือเขาพุ่งขึ้นไป 1 ก็ตั้ง cut loss ขึ้นไป 1 ขั้นนะครับ คือถ้าราคามันจะต้องอยู่ 1 ขั้นเท่านั้นนะครับ ใน 1 ขั้นของตัวปิดกับ offer นี่นะครับ เพื่อป้องกันการขาดทุนนะครับ ถัดมานะครับก็คือ EA นะครับ EA ก็บวกขึ้นไป 0.55 สตางค์นะครับราคากลับมาอยู่ที่6บาท75 สตางค์นะครับตัวนี้ก็สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับเราก็บอกว่าถ้าราคาขึ้นไปก็ปล่อยให้เขาขึ้นไปหรือเราทำกำไรต่อไปแต่ถ้าเกิดเขาย่อลงมาต้อง cut loss ทันทีนะครับจังหวะของ EA นะครับ ก็ถ้าเกิดท่านเป็นนักลงทุนที่มีวินัยพอนะครับก็จะทำกำไรได้อย่างงดงามราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับ ไปดูนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขายังติดลบอยู่ 68% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 75% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 2% นะครับ PE 5.05 เท่านะครับ มี yield ที่ 4.84% มี EPS ที่ 0.39 สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.30 สตางค์ต่อหุ้นไปดูจังหวะของเขาก็คือแท่งกราฟก็คือดีดกลับขึ้นไปนะครับ เมื่อแท่งกราฟดีดกลับขึ้นไปเราก็จะมีโอกาสค่อยๆ sideway ขึ้นไปคือถ้าเกิดราคาเขาจะเปลี่ยนแนวทาง จาก sideway down ให้เป็น sideway up นี่นะครับ เขาจะต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ คือราคาจะอยู่บริเวณ sideway ตรงนี้นะครับจะเป็นออกข้างข้างไปสัก 1-2 อาทิตย์นะครับเพื่อปรับเปลี่ยนเทรนนะครับเพื่อปรับเปลี่ยนเทรนนะครับ ให้ trend line ของ linear regression ให้ sideway ไปทางด้านข้างหรือ sideway up ขึ้นไปเพราะนั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับถามว่าเก็งกำไรต่อไปได้ยังไงหรือยังก็ถ้าเกิดราคาขึ้นเราก็ปล่อยให้เขาขึ้นไปแล้วเราก็ตั้ง cut loss ไว้ใกล้ๆนะครับ ท่านต้องตั้ง cut loss ไว้นะครับในขณะหุ้นเหล่านี้นั้นมันเป็นหุ้นที่ต้องจับตาดูในการเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับแต่ว่าถ้าเราดูจาก indicator นะครับ MACD ชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้น OBV ชี้ขึ้นยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย Parabolic SAR นะครับก็ราคาเลือกข้างยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เพราะฉะนั้นยังคงเป็นขาขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เราต้องป้องกันก็คือตั้ง cut loss เอาไว้นะครับราคาอย่าต่ำกว่าตรงนี้ถ้าต่ำกว่า ราคาเท่านั้นทีนี้เราก็ตัดกันละตัดกำไรออกไปนะครับเราก็รอเข้าใหม่นะครับ ในโอกาสที่ราคามันตกลงไปมากกว่าเดิมสมมติว่า เรายกตัวอย่างนะครับว่าราคานะครับ ถ้าเราจะทำกำไรคือถ้าสมมติว่า ราคานั้น อยู่ที่ ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับราคาอยู่ที่ 6.7 นะครับ 6.7 นะครับสมมุตินะครับ เราก็ตั้ง cut loss ไว้ที่ 6.6 หรือ 6.5 นะครับตั้ง cut loss ไว้ถ้าราคามันย่อลงมาที่ 6.6 เนี่ยเราก็ขายเสร็จแล้วใช่ไหมพอราคามันลงไปที่ 6.6 เราขายเสร็จปุ๊บ ราคามันยังคงลงต่อนะครับมันยังคงลงต่อไปที่ 5.5 อะไรพวกนี้พอมัน 5.5 เสร็จเราก็ซื้อที่ 5.5 แล้วราคามันก็จะพุ่งขึ้นไปที่ 6.70 มันจะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนอีกรอบลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับนี่คือการเก็งกำไรการขาขึ้นขาลงนะครับ ก็ต้องเข้าซื้อเข้าออกคือซื้อแล้วขายออกได้รวดเร็วแล้วก็ย่อรอมันย่อลงมาเราก็เข้าช้อนอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็ดีดขึ้นไปนะครับเป็นเทคนิคการทำกำไรอีกจังหวะนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ มาที่ตัวที่ 3 ที่มี Most Active Volume นะครับ 152.11 million นะครับก็คือ AWC นะครับ AWC ก็บวกขึ้นไปตามกระแสของ SET นะครับราคาอยู่ที่ 0.06 สตางค์พยายามที่จะดีดกลับเข้ามาอยู่ในกลุ่ม MSCI นะครับสำหรับ AWC นะครับพยายามทำราคากลับเข้ามา แต่เราดูแล้วว่าเราก็บอกแล้วว่า AWC นี้ เราเคยดูเอาไว้แล้วว่าเขาจะลงไปที่ประมาณ 2 บาทกว่าๆซึ่งก็มีบางท่านบอกมาบอกว่าเอ๊ะนี่มันของเจ้าสัวนะ นี่มันของ เจ้าสัว ช้างอะไรพวกนี้ มันไม่น่าจะลงไปต่ำขนาดนั้นนะเราก็ต้องติดตามเราติดตามดูนะครับ เพราะว่า AWC มันจะเป็นของใครไม่สนใจเพราะว่าราคาของ SET นั้นมันเป็นไปตามค่าเทคนิคของเขานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน แต่ว่าตอนนี้มาดูก่อนว่า 3 เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป 2% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 7% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 9%นะครับ PE 21.43 เท่า มี yield ที่ 1.440% มี EPS ที่ 0.009 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มีการปันผล 0.05 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะแท่งเทียนกันก่อนนะครับว่า สัญญาณของเขานะครับจะเป็นไปตามกรอบ linear regression นะครับ เมื่อถึงจุดสูงสุดเสร็จ ทีนี้ก็จะ sideway down ลงมานะครับที่จุดต่ำสุดนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวัน ถ้าสามารถทะลุเส้น2ร้อยวันขึ้นไป ก็จะยืนอยู่เหนือ sideway ไปด้านข้าง เพื่อดึงกรอบ linear regression นี้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นทันทีนะครับ จะเป็นเทรนขาขึ้น แต่ว่า ถ้าไม่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แน่นอนว่าถ้าราคามาถึงจุดสูงสุดแล้วก็จะต้องย่อลงมาทันทีนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า ถ้า SET ยังคง sideway ขึ้นไปเป็นสีเขียวต่อไป ราคาก็ยังคงจะต้องพุ่งต่อไปใน AWC นะครับ อาจจะกลับเข้าไปใน MSCI อีกรอบหนึ่งก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันก่อนนะครับ เพราะนั้น ตัวนี้ทำอย่างไรครับ ก็คือเข้าช้อนซื้อเอาไว้ แล้วถ้าราคามันพุ่งขึ้นไป เราก็ปล่อยเขาขึ้นไป แต่ถ้าราคาตกลงมาต่ำกว่าจุดที่เราคาดหวัง หรือจุดที่เราต้องการเก็งกำไร ก็ต้อง cut loss ออกแค่นั้นเอง เราก็สบายใจนะครับ คือทุกท่านจะสบายใจถ้ารู้จักขั้น cut loss ออกไปนั่นเองนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ดูสัญญาณต่างๆ ยังคง sideway ขึ้นไป MACD ชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้น OEV ชี้ขึ้น ยืนยันเป็นขาขึ้นจาก Parabolic SAR จุดไข่ปลาด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่ายังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ KTB นะครับ ราคาวันนี้บวกขึ้นไป 0.50 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 8.80 บาทนั่นเองนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป 12% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 11% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไปอีก 7%นะครับ sideway up ขึ้นมาอย่างงดงามนะครับ PE ที่ 6.98 เท่านะครับ มี yield ที่ 4.50%นะครับ มี EPS 1.59 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.87 สตางค์นั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะแท่งเทียนของเขาก็คือยังคง sideway ขึ้นไป และเป็นเหมือนกับเซตที่พุ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ทะยานขึ้นไปนะครับ ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นในเครื่องมือทุกตัวนะครับ ยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย parabolic SAR จุดไข่ปลาด้านล่างนะครับ ราคายังคง sideway ขึ้นไปตัวนี้เราก็บอกว่า อย่างเดิมก็คือต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันการ ไม่ได้กำไรนะครับ ก็คืออย่างน้อยต้องขายก่อนนะครับ ขายให้ได้กำไรก่อนแล้วพอเขาย่อลงมาเขาจะย่อลงมาต่ำนะครับ เมื่อเขาย่อลงมาต่ำถึงตรง linear regression นี้เราก็เข้าช้อนซื้อตรงนี้ ราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป ก็คือเขาจะทำ new low นั่นเอง new low ก็ทำ new low แล้วก็ทำ new high นะครับ ก่อนที่จะเป็น new high ก็ต้องมี new low กันก่อนนะครับ ก็ลองพิจารณาดูครับ ต้องมีการทำ new low ที่ก่อนจะทำ new high นะครับ เห็นได้จาก MACD ยังคง sideway up ขึ้นไป RSI ขึ้นไปชน overbought เมื่อชน overbought ราคาจะย่อลงมานะครับ OV ก็ยังคง sideway ขึ้นไป ตอนนี้ก็คือยังคงเป็นขาขึ้น จนกว่าราคาจะหมดแรงส่งตัวขึ้นไปราคาก็จะย่อลงมาท่านก็ต้องตั้ง cut loss นะครับ เพื่อ take กำไรเอาไว้กับตัวก่อนนะครับ แล้วก็รอให้ราคามาต่ำจุดถึงจุดกรอบด้านล่างของตัว linear regression นี้ค่อยเข้าช้อนซื้อตรงนี้เอาไว้แล้วทำกำไรขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องเป็นเช่นนี้นะครับท่านนักลงทุนที่ชาญฉลาด มักจะรอเวลาได้สม่ำเสมอและอดทนในการที่จะเข้าทำนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนโปรดพิจารณาให้เห็นเด่นชัด สิ่งที่เราบอกนั้นแนะนำว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านนักลงทุนเองนะครับด้วยความเคารพนะครับยังไงกรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับด้วยความเคารพด้วยความห่วงใยวันนี้ก็เมื่อวานเราก็ไม่ได้มา คือเป็นวันหยุดพิเศษเจอสถานการณ์ต้องหยุดนะครับแล้วปรากฏว่า เซตนั้นบวกขึ้นไป 40 กว่าจุดนะครับ ก็เป็นที่ เหนือความคาดหมายนะครับว่า สถานการณ์ของเมืองไทยการเมืองไทยดีขึ้นมา มีการอภิปรายอะไรต่างๆ ตัดงบอะไรกันไปนะครับ เราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าเศรษฐกิจของเรายังคงจะดีต่อไป แล้วก็สามารถที่จะ ให้ประชาชนหาเงินมาใช้หนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่ว่า เราก็รอรับเงินบาทเงินดิจิตอลด้วยนะครับ เพราะนั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปในสถานการณ์ของเซ็ตว่าจะขึ้นอย่างถาวรและพุ่งขึ้นไปที่ 1,500 จุดได้หรือเปล่าก็ลุ้นกันต่อไปนะครับด้วยความเคารพหวังว่าท่านจะ มารับชมและรับฟังแล้วก็รอดูการวิเคราะห์อย่างเป็นกลางนะครับว่าการที่ราคาต่างๆมันพุ่งขึ้นมาแล้วเราจะต้องทำตัวยังไงเตรียมตัวยังไงในการรับสภาวะต่างๆนะครับสำคัญก็คือท่านต้องตัดใจแล้วต้องมีวินัยในการเทรดนะครับการเทรดที่ดีต้องมีวินัยนะครับก็ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้ด้วยเท่านี้ไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไปสวัสดีครับ
Give it to me like.